สวัสดีครับพบกับผมก้องงิงินะครับวันนี้ผมจะพามาเล่นปืนหายากปืนหนึ่งนะครับชื่อว่า G36 Elite นะครับ เป็นปืนสัญชาติเยอรมันนะครับตัวนี้เป็นตัว แต่งนะครับมันเป็น G36 แต่งนะครับก็คือลำกล้องปืนจะยาวขึ้นนะครับแล้วก็เปลี่ยนพานท้ายนะครับ จะเปลี่ยนพานท้ายแล้วก็ปากปืนจะยาวขึ้นนะครับเพิ่มความแม่นยำ ดีกว่าตัวเก่ายังไงดีกว่าตรงที่มันแรงกว่านะครับ แล้วก็กระสุนเยอะ 45 นัด แล้วก็รวมถึงความแม่นยำที่เพิ่มขึ้นนะฮะ แล้วก็อะไรกันแรงถีบลดลงนะฮะ แล้วก็ยิงรัวขึ้นด้วยนะฮะ ตอนนี้ไฟเรทอยู่ที่ 92 นะครับ อัตราการยิงต่อเนื่องก็เท่ากับ ARC A3 หรือว่า M4A1 นั่นเองนะ แต่ความแรงแรงกว่า M4A1 แน่นอนครับ แรงอยู่ที่ 29 นะ ตอนนี้เป็นตัวแต่งมาให้ อ้าวไอ้ชาติมึงเล่นธนูกูก่อนนะ สาว่าจะไม่ใช้ของเกรียน ลุย โอ้ยิงรัวขึ้นรู้สึกดีมากเลยนะ การหลอยไอ้สัตว์ เดี๋ยวผมเทียบสเปคให้ดูใหม่นะแล้วก็จะเทียบกับตัว G36 ตัว Original นะฮะ จะดูกันนะครับ นี่นะครับดูความรัวของปืนนะฮะ ปืนจะยิงรัวกว่าเดิมค่อนข้างเห็นได้ชัดนะครับ ไปดูตอนเล็งสโคปเหมือนเดิมนะฮะถีบสูงจัดเหมือนเดิมเลยฮะ แต่ก็ถีบสุดก็จะอยู่แค่ประมาณนั้นนะครับเวลายิงก็ดึงเมาส์ลงแล้วกันนะ เดี๋ยวผมพีชีพผมจะเอาตัว G36 ง่อยๆมาให้ดูก่อนนะฮะ เป็นตัวนี้นะครับตัวนี้หลายๆคนคงรู้จักกันดีนะฮะ ดูนะครับ เห็นไหมครับความรัวของปืนจะ น้อยลงนะตัวเมื่อกี้จะรัวกว่าโหมึงเดินมาถึงฐานเลยเหรอเอาใหม่ นี่นะครับ กระบอกใหญ่เทอะทะนะฮะตอนเล็งยิงก็ถีบคล้ายๆกันนะครับแรงถีบคล้ายๆกันนะครับ G36C มีคนอยู่บนหัว ยิงต้องขยันเติมลูกเพราะลูกแม่งน้อย โอ้มันเก็บหมดเลยเว้ย เก็บธนูให้แม่งกินหน่อยเถอะ โอ้ยมากลับมาตัวเดิมดีกว่า อยู่ไหนวะ เมื่อกี้เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาลืมไปแล้ว แป๊บหนึ่งนะ เฮ้ย ปืนเยอะเกินหาไม่เจอนะมาเจอแล้ว ลอยเป็นหนึ่ง
Double kill.
ล่วงไปสอง
Triple kill.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเหี้ย P90 ไล่ยิง ทำไม มันดีว่ะ มันยิงรู้สึกมันยิงดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ Feeling เฮ้ยก่อนตายก็ได้มาตัวเว้ย ไอ้น้อง ทีมนู้นไปไหนสองคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงบึ้มใครฮะ คิดว่ามึงมีธนูคนเดียวเหรอ โอ้ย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  ฉันโดนทำร้าย
Triple kill.
เอาไอ้สัตว์ มีธนูนี่ยิงกูเพลินเลยนะมึงนะ ยิงกูเพลินเลยนะฮะ
Double kill. Triple kill.
เออยิงมั่วๆแต่ก็ได้มาเฉย
Chain killer.
เรียบร้อยธนูยังไม่ทันยิง ปึ๊บ กูยืมหน่อยมา กูยืมหน่อย <laughs> ปิดชีพมัน ดันเข้าไป ทีมผมเต็มและทีมนู้นยังไม่เต็มเลย เฮ้ย เออ เออเอาดิ เฮ้ยหลบก่อน อันตราย เอาใครขโมยเลือดกูเหี้ยนี่ จะเติมเลือดซะหน่อยไปเติมให้เพื่อนเฉยเลย มันว่ะ โอ้ย ใครที่เข้ามาดูหรือบังเอิญมาเจอคลิปผมฝากกดไลค์กดติดตามกันสักหน่อยนะครับ เอามาตายแล้วนี่หว่าผมก็ยิงซากอยู่ได้ แบบนี้ดิบุกเข้าไปเขาเรียกบุกเข้าไป ด่านนี้หลายๆคนคงจะรู้จักกันดีนะเป็นด่านกลางคืนนะฮะ มามามา มา
Double kill.
<laughs>
Triple kill.
ปั้ม เฮ้ย ยืยระเบิด เติมเลือดแป๊บ โอ้เฮ้ยไม่น่านั่งเติมเลือดเลยไหนๆก็จะตายแล้ว ตายให้รู้แล้วรู้รอดไป เจ็บไหมล่ะ ฮะ โอ้โดนเก็บหมดเลย ทีมน้ำเงินโดนกดจัดเลยอะ
Double kill.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย บึ้ม เหี้ยลูกหมด แม่งเอ้ยไม่งั้นได้แล้วไอ้สองตัวเนี้ยซากทั้งคู่เลยเมื่อกี้เนี่ย ลุยเข้าไป พยายามมิดไซ เอา โอ้ เอา ลอยลอย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยลงตีน ไม่รู้กูหลบได้ <laughs> หืม หืม
Double kill. Triple kill.
โอ้ยโอ้ยสอง ไอ้เหี้ย อะไรจะขนาดนั้นเอ้ยเอ้ยมึงฟันใครมึงมีดกับใครฮะมึงมีดกับใครน้อง
Chain killer. Helmet protection. Chain killer. Chain killer.
โอ้ย ก็ประมาณนี้นะครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันสักหน่อยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม
Red team win.